ค่ะ สนุกทุกเรื่องราวกับลูกอีสานนานา channel ท่านคงมีที่ดินที่ติดลาดยางถนนดำนะคะ ที่ลึกมาก จะต้องใช้ถมดินเท่าไหร่ถึงจะได้เต็มเนื้อที่หนึ่งไร่ ซึ่งลึกประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆเนี่ย ต้องใช้ปริมาณดินที่มากเชียว ความคิดที่ได้อันหนึ่งที่ประหยัดงบเราได้มาก ค่าจ้างน้อยที่สุด เราก็เอาจากที่เราขุดสระเป็นโคกหนองนามินิของเรานี่แหละ ไปถมที่ ก็ใช้ปริมาณเนื้อที่ในการขุดสระกว้างพอสมควรนะคะ ใช้เนื้อที่ขุดสระสองแปลงนะคะ ถึงได้เนื้อที่ไปถมได้ ขึ้นมาใกล้เคียงกับถนนดำที่ลึกประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะคะ อันนี้สระของเราก็ลึกประมาณห้าเมตร ที่ขุดไปนะคะ ก็ลึกประมาณห้าเมตร ในหน้าแล้งเราก็สามารถที่จะใช้สระนี้ในการเก็บกักน้ำไว้ในยามแล้งได้นะคะ